ผู้ที่มีฉายาว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้เคลื่อนลงมาเกิดถือกำเนิดเกิดในครันนางต้องคำสาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนียวกินลมบนเชิงเขาจักรวาลชมภูพานชำนาญเรื่องการปรุงยาพระแม่อุมาสาบฤทธิ์หนุมานให้ลดลงกึ่งหนึ่งซึ่งเขาเข้ากราบขอโทษอิศวรชวนสอนพระเวทให้หนุมานทาบทามเห็นว่าทัพลิงประวิงรอพระนารายณ์ที่จะก้ำกายลงมาปราบยักษ์จึงให้พวกเขาเหล่านั้นพำนักอยู่ที่เมืองขีดขินเรื่อยมาเรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้นถ้าพร้อมแล้วมาพบกับกำเนิดหนุมานกันเลยครับ พระอิศวรทรงทราบว่านางสวาหะที่เป็นลูกของนางกาลอัคคีกับฤาษีโคดมโดยครั้งการก่อนนั้นนางสวาหะได้ถูกแม่ตนสาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนียวกินลมอยู่บนเชิงเขาจักรวาลพระอิศวรท่านจึงมีความคิดที่จะให้นางสวาหะมีลูกเพื่อที่จะแบ่งกำลังให้ไปเกิดรอคอยรับใช้พระนารายณ์ที่จะทรงอวตารลงมาในภายภาคหน้าก็เพื่อจะมาต่อกรกับทศกัณฐ์อิศวรนั้นจึงสั่งให้พระพายผู้เป็นเจ้าแห่งลมพายุให้พัดหอบเอาพลังจากท่านรวมทั้งเทพสัตตาวุธสามอย่างซึ่งก็ได้แก่คฑาเพชร ตรีเพชรสุรการตามมาด้วยจักรแก้วให้จงเอาอาวุธของพระองค์นำไปเข้าปากนางสวาหะผู้ที่ยืนกินลมบนเนินเขาจักรวาลเพื่อให้ถือกำเนิดมาเป็นหนุมานพร้อมมาด้วยพละกำลังมากมายมหาศาลพระพายจึงได้หอบเอากำลังและอาวุธเหล่านั้นไปเข้าปากนางสวาหะในทันใดจากนั้นจึงทำให้นางสวาหะได้ตั้งครรภ์ในท้องเรื่อยมาคฑาเพชรได้กลายเป็นกระดูกสันหลังลงมาถึงหางของหนุมานซึ่งก็จะทำให้เขาสามารถเหาะเหินเดินไปในอากาศได้ราวกับลมส่วนตีเพชรสุรการนั้นได้เป็นร่างกายมือและเท้าเมื่อเวลาจะสู้รบกับผู้ใดก็ให้สามารถดึงเอาตีเพชรนี้ออกมาจากอกของตนได้ทันท่วงทีส่วนจักรแก้วนั้นก็ได้กลายเป็นหัวของหนุมานอาวุธทั้งสามจึงผสานกลายเป็นหนุมานลูกของพระพายในครรภ์นางสวาหะนางสวาหะตั้งครรภ์มาได้เกือบสิบเดือนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะคลอดหนุมานน้อยยังคงอยู่ในครรภ์ของนางต่อไปกระทั่งจวบจนครบสามสิบเดือนวันกำเนิดหนุมานจึงได้เลิกตรงกับวันอังคารปีขานเดือนสามเป็นเวลาพลบค่ำที่พระอาทิตย์กำลังมืดมิดมอดแสงหนุมานก็ได้คลอดออกจากครรภ์มารดาโดยการเหาะออกจากปากนางสวาหะขึ้นสู่เวหาอย่างน่าอัศจรรย์มีสีหน้าแปดมือรูปร่างสูงใหญ่กายขาวผ่องพรรณรัศมีโชติช่วงรอยอยู่ตรงหน้าพระมารดาเกิดมาก็โตเป็นหนุ่มราวกับอายุสิบหกปีในทันใดเมื่ออ้าปากหาวออกมาก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนลอยวนสวยสดงดงามตามมาด้วยฉายาว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนมีเขี้ยวแก้วขนเป็นเพชรทั้งตัวเขาได้แสดงฤทธิเดชอยู่บนท้องฟ้ากึกก้องเกรียงไกร เสร็จแล้วจึงได้ลงมาก้มกราบมารดาและพระพายผู้ที่หมายว่าเป็นพ่อพระพายผู้เป็นพ่อจึงได้ให้พรไปว่าหากไปสู้รบกับใครก็ขอจงให้ศัตรูแพ้ภัยเจ้าไปทั้งสิบทิศจากนั้นจึงแบ่งพลังให้บางส่วนพร้อมขนานนามให้ว่าหนุมานชาญสมรฝ่ายนางสวาหะเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นลิงแล้วก็พ้นจากคำสาปของแม่ตนนางได้อุ้มหนุมานกินนมแล้วพูดกับหนุมานไปว่าหากผู้ใดที่เจอลูกแล้วสามารถมองดูกายลูกแล้วรู้ได้ว่าเป็นเขี้ยวแก้วต่างหูขนเพชรที่มีอยู่ในตัวลูกผู้นั้นคือพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดให้ลูกจงถวายตัวเป็นทหารรับใช้ท่านตลอดไปแม่นี้ไม่มีอะไรจะให้ไร้ซึ่งญาติขาดมิตรมิอาจเลี้ยงดูเจ้าได้จำต้องฝากลูกไว้กับพระพายผู้เป็นพ่อลูกเมื่อหนุมานได้รับพรจากบิดาจำคำสั่งเสียของแม่ตนแล้วเขาจึงได้เหาะเหินเดินไปในอากาศสำแดงฤทธิเดชอยู่ท่ามกลางเวหาโดยไม่ยำเกรงแก่ใครใดๆทั้งนั้นเมื่อเที่ยวเหาะไปเรื่อยก็ได้เหาะผ่านมาถึงสวนของพระอุมาเทวีผู้เป็นชายาของพระอิศวรหนุมานนั้นก็ได้พบเห็นผลหมากรากไม้มากมายเต็มไปหมดตามภาษาลิงจึงสนแล้วชิงวิ่งเข้าไปในสวนก่อกวนหักกิ่งเก็บผลไม้อย่างสุขสำราญใจแล้วทำให้สวนนั้นพังยับไปทั่วฝ่ายพระอุมาประทับอยู่ท่ามกลางนางสนมบนสวรรค์เห็นลิงนั้นเข้าหักเก็บผลไม้ทำลายสวนเกิดไม่พอใจแล้วด่าสาปแช่งออกไปว่าไอ้แค่ลิงเดียรฉานตัวน้อยอย่ามาอาถรรพ์อย่างไม่เกรงกลัวใครข้าผู้เป็นชายาพระอิศวรขอสาปให้เจ้ามีฤทธิ์เหลือน้อยถอยลงกึ่งหนึ่งให้สมกับเที่ยวอวดอ้างฤทธากล้าหาญชาญชัยหนุมานได้ยินคำสาปแช่งก็ตกใจด้วยความเฉลียวฉลาดเขาจึงกล่าวขอโทษไปตัวข้านี้มันโง่นักกับไม่รู้ว่าเป็นสวนของชายาพระอิศวรข้าคิดว่าเป็นป่าธรรมดาแค่นั้นจึงเผลอเก็บผลไม้กินตามใจขอโทษจากความประมาทคราวนี้ถึงอาจตายพระแม่โปรดเมตตาข้าด้วยพระอุมาเทวีมีจิตคิดสงสารจึงตอบกลับไปว่าอันวาจาของข้านั้นเป็นประกาศสิทธิ์ดุจเหล็กเพชรสลักหินผาจงให้คืนวาจานั้นมันคงไม่ง่ายแต่ข้าจะให้พรเพื่อผ่อนปรนก็แล้วกันเมื่อใดที่พระนารายณ์เสด็จจากเกษียรสมุทรอวตารไปเกิดเป็นพระรามหากท่านได้ลูบหัวเจ้าไปตลอดถึงปลายหางเมื่อไรก็จงให้พละกำลังเจ้านั้นจงกลับมาดังเดิมจากนั้นแล้วหนุมานก็เหาะไปใช้ชีวิตที่ถ้ำในป่าหิมพานต์ฝ่ายพระพายผู้เป็นพ่อ ได้คิดถึงหนุมานท่านจึงได้เหาะไปหาลูกที่ถ้ำหิมพานต์แล้วนำหนุมานมาเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาสพระอิศวรทรงเห็นท่าทางกล้าหาญชาญชัยของหนุมานท่านเห็นว่าหนุมานเหมาะแก่การเป็นขุนศึกคู่ใจของพระนารายณ์ท่านจึงได้สอนพระเวทให้กับหนุมานหลายอย่างทั้งด้านการแปลงกายหายตัวการอยู่ยงคงกระพันจากนั้นจนครบจบทุกกระบวนท่าพร้อมได้มอบพรศักดิ์สิทธิ์ให้กับหนุมานไปว่าขอจงให้เจ้ามีอายุยืนยาวตลอดกาลหากแม้นตายเมื่อมีลมพัดต้องกายก็จงฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจจากนั้นหนุมานก็รับใช้ติดตามพระอิศวรเรื่อยมาต่อมาพระอิศวรได้ใช้เหงื่อไคของตัวเองมาปั้นเสกให้เป็นลิงอีกตัวเพื่อให้มาเป็นเพื่อนของหนุมานซึ่งเขามีนามว่าชมพูพานชมพูพานมีความสามารถเรื่องการปรุงยาเป็นอย่างดีเมื่อหนุมานร่ำเรียนวิชาจากพระอิศวรจนสำเร็จเสร็จทุกกระบวนท่าพระอิศวรจึงเรียกให้พญากากาศและสุขีพซึ่งเป็นน้องต่างพ่อของนางสวาหะให้มารู้จักกับหนุมานผู้เป็นหลานเนื่องจากพญากากาศและสุขีพที่ครองนครขีดขินยังไม่มีลูกพระอิศวรจึงยกชมพูพานให้เป็นลูกบุญธรรมพร้อมกับสั่งไว้ว่าให้ชมพูพานเป็นผู้คอยช่วยเหลือทัพพระรามในเรื่องของการปรุงยาสมุนไพรต่างๆในคราวที่จะออกศึกสู้รบกับฝ่ายยักษ์จากนั้นมาพญากากาศสุขีพหนุมานและชมพูพานก็พำนักอยู่ที่เมืองขีดขินสืบเรื่อยมาในขณะเดียวกันท้าวมหาชมพูพานพญาวานรผู้ครองนครชมพูมีมเหสีชื่อนางแก้วอุดรอยู่กินด้วยกันมานานนับปีก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกสืบสกุลพระอิศวรท่านทรงประทานวานรนามว่านิลพัฒน์ซึ่งเป็นลูกของพระการให้มาเป็นหลานคอยเลี้ยงดูในภายภาคหน้าเรื่องราวกำเนิดหนุมานก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เพื่อติดตามในตอนต่อไปได้เลยครับ